ผู้ชายรักคุณน้อยลงจงทำตาม2สิ่งนี้ ถ้าเกิดตอนนี้คุณคือคนหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตอนที่เขาจีบเราใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเต็มร้อยเลยอ่ะแต่ตอนเนี้ยพอคบเราแล้วไปนานๆแล้วรู้สึกว่าเขาอะลดลงนะครับเหลือ90 80บางคนเนี่ยดิ่งลงไปถึง10เลยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนไปนะครับก็คือข้อที่1เป็นเรื่องปกติธรรมชาติคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะมากหน่อยเพราะว่าผู้ชายหลายๆคนน่ะเขาจะจีบใช่ไหมล่ะเขาโอ้โหจีบก็ทำทุกวิธีทางเพื่อได้ใจคุณมาเพื่อได้สิ่งนั้นมาที่หลายๆคนน่ะชอบนำมาพูดเล่นขำๆว่า ก็หมดโปรแล้วหมดโปรโมชั่นแล้วไงเวลาเหมือนกับจริงๆทุกคนแหละเวลาเราอยากได้อะไรบางอย่างเราจะรู้สึกแบบค้นคว้าหาข้อมูลดูรีวิวดูแล้วดูอีกอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้พอนึงเก็บเงินโหหาเงินมาเพื่อซื้อมาปุ๊บพอได้ของชิ้นนั้นมาอย่างเช่น มือถือสมาร์ทโฟนหรือ iPad สักเครื่องเนี่ยพอได้มาครับโอ้โหก็สนุกครับเล่นไปเล่นมานานเข้านานวันเข้าปีแล้วปีเล่ามันก็จะรู้สึกเฉยชาชินชากับสิ่งที่เกิดขึ้นความรักก็เช่นกันครับแต่ว่าเมื่อผู้ชายมาจีบคุณที่100ใช่ไหมครับแล้วเขาลดลงมันก็เลยสวนทางกับคุณที่ตอนแรกคุณก็เฉยๆกับเขาแต่ว่าพอเขาจีบเขาทำทุกอย่างเขามีโปรโมชั่นคุณก็เริ่มเทใจให้เขาจากสตาร์ทที่10คะแนนคุณก็ให้เขา100คะแนนเต็มเพราะนั่นคือการเริ่มต้นของคุณแต่ผู้ชายเนี่ยเขาเริ่มที่100ไงพอ100เต็มแล้วอ่ะมันเต็มเพดานพอเขาจีบคุณได้แล้วนะครับคบไปแล้วจึงทำให้เขาอาจจะค่อยๆลดลงไป อาจจะมีขึ้นลงบ้างก็แล้วแต่บุคคลวิธีที่จะแก้ไขเรื่องนี้ เอาแบบนำไปใช้ก่อนนะครับก็คือข้อที่2คุณจะต้องมีลูกเล่นแพรวๆเช่นยกตัวอย่างนะคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่เซอร์ไพรส์เขาในเรื่องที่เขาบอกเขาต้องการหรือเขาชอบเช่นถ้าเกิดเขากำลังเล่นเกมสักอย่างนึงสมมติเล่นเกมปลูกผักบ้าทั้งวันคืนเลยโอเคฉันลองไปเล่นดูซิฉันลองไปฝึกเล่นดูซิฉันลองไปอ่านดูซิฉันลองไปดูรีวิวซิแล้วคุณนำสิ่งนั้นมาพูดให้เขาฟัง มาคุยกับเขาแค่คุณเกริ่นๆนะครับผมกล้ารับประกันเลยว่าเขาก็จะหันมามองคุณเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย รู้ได้ยังไงเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะแบบเหล่คุณว่าเอ๊ะคุณเล่นแอบเล่นตอนไหนวะ แล้วเวลาคุณถามอะไรเขาอะเขาก็จะตอบเป็นฉากๆๆอันเนี้ยผมว่าหลายๆคนลองทำดูแล้วแล้วเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นแฟนคุณอะก็จะแบบเฮ้ยคุยกับคุณมากขึ้นในเรื่องที่เขาสนใจดังนั้นถ้าเกิดผู้ชายกำลังรักคุณน้อยลงอย่างที่คุณรู้สึกจงทำ2สิ่งนี้ได้เลยครับ